Now that we're settled, it's time to get back to what I'm here for.
เอาเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะ ก็วันนี้นะผมมาพบเกม State of Decay ในโหมด heartland กันต่อนะผม เพื่อนๆหลายๆคนนะฮะ คงจะถามผมว่า ทำไมผมไม่เล่น แบบ
Hey, I'm looking for Mickey Wilkerson. Do you know where I can find him?
เรียกว่านะในโหมด Homecoming อะไรเงี้ยนะ ก็คือ มันมีในส่วนของในเรื่องของเบต้านะผมของ Steam นะฮะ ซึ่งผมเล่นในพวกคอนโซลนะฮะของ
I need a break.
Xbox นะฮะมันไม่มีนะครับเพื่อนๆครับ มันก็เลยทำให้ ผมต้องลำบากนิดนึงนะฮะ ก็คือ ผมคิดว่านะเดี๋ยวผมจะต้องซื้อแล้วนะผมซื้อตัวเกมใน Steam นะฮะเพื่อที่จะ ให้ทันอัปเดตของเพื่อนๆทุกคนนะฮะ จะได้แบบว่าทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันไวๆนะผมไม่งั้นผมรอ ตัวเกมของ Xbox เนี่ยมันซึ่งกว่าจะลงนะผมมันช้ามากๆมันทำให้ผมทำงานได้ช้ามากๆเลยนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า
Be any louder?
What is it now, Larice?
เรื่องจริงนะครับผม อ่ะโอเคเรา ต้องทำอะไรวะเนี่ย
What is it now, Larice?
See you soon, I hope.
เราต้องคุยใครเนี่ย คนคุยอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มาคุยดิ
Look, I know a guy who works with the Wilkersons. Hey, it's your funeral.
แล้วไง ต่อ
Yeah, the guy you want is named Brock. I've seen him scavenging at some bar over in Spencer's Mill.
ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ตอน นี้
Listen, that's a long walk, so you should gear up and grab a set of wheels.
วอร์ม ของโอเค มีภารกิจที่ต้องไป
Hold on there, Larice.
ทำนะครับ
You're not doing this without me.
เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะฮะ
Fine.
ผมจะใช้รถ คันสี
You can ride shotgun, but don't try to talk me out of this.
เหลืองแล้วกันนะเก็บน้ำมันไว้
I wouldn't dream of it.
เราจะไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆมาดูครับว่าจะเป็นยังไงมาขึ้นรถมา ไปด้านหลังนะผม ตรงนี้ โอ้ตรงนี้ก็มีรถเว้ยเฮ้ย น่าสนใจไม่แล้วผมไม่เล่นเกมนี้นานแล้วผมขับรถอาจจะห่วยแตกนิดนึงครับเพื่อนๆ โอ้ยติดอะไรวะ เดี๋ยวนะสะบัดออกก่อน อาจจะขับรถห่วยแตกนิดนึงนะครับ ผมบอกเลย ใช่ทางนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่ นู่นมันอยู่ตรงนู้นอย่างไกล โอเค ไม่ได้มองแมปผมนึกว่าหลังบ้าน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงครับผมเพราะว่า ไม่รู้เพราะอะไรนะ เอาละ สรุปมันแผนที่ไหนกันแน่วะ มาร์คมันโคตรงงเลย ไปด้านหน้าก็ได้วะ โอเคน่าจะเป็นด้านหน้าแหละน่าถูกต้อง
You know,
ครับผม
your mother and I kept you away from this town for a reason.
See, I told you not to make this a thing.
อาจจะตามเกม ตามรูปแบบที่เขาวางไว้ให้นะฮะ
Fine. It's not a thing. I just want you to be prepared.
มาร์คบอกเลยว่ามาร์คแผนที่นี่คือตลกมาก <laughs> โคตรตลกอ่ะ เอาล่ะเราจะถึงแล้วนะครับผมนิดเดียวเท่านั้น โอเคด้านหน้านี่นะฮะ เอาละเราจะไปจอดอุ้ยโอ้โหทนเต็มๆเลยก้อนหิน ตอนนี้มืดแล้วด้วย
Shit, where is that damn thing? I know it's around here.
ว่า ง่าย
Sounds like someone's in there.
I don't like this, not one bit.
กระแทกไป
Come on, Andy.
นี่
We came this far.
โคตรมืด
Yes, found it. Oh shit, no time to chat.
ว่าไง เพื่อน
We got zombies coming in.
เป็นไรวะ
Okay, zombies rolling in.
โอเค จัดการเลยเพื่อน
Oh, this again. Fabulous.
เอาสิ ปะทะเดือดโอ้โหโอ้โห อือ อือ อืออือ
Direct, we got zombies.
ลงไป ชิบหายละ โอ้ยโคตรดูเดือดสถานการณ์ดูเดือดขึ้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงไปโอ้ โอ้ เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
That's how it's done.
เนี่ยเนี่ย เฮ้ยเราไปดิซอมบี้ไปไง ไหนวะเนี่ย กระตุกมากกระตุกอะไร ผมต้องเข้ามาในเกมนี้บ่อยๆแล้ววะ <laughs> ไม่เล่นนานแล้วคือแบบ แม่งตุกเหลือเกิน มาเนี่ย จับมันเอ้าเฮ้ย อะไรวะ นี่อ่ะ นี่อ่ะหลบไปหลบโอ้โหหลบไม่ทัน
We just got a couple more of these things to kill.
เพื่อนไม่ ช่วยกูเลยวะ โอเค โอ้โหช่วยหน่อยสิวะ อะไรอุ้ยแม่งตบก่อนได้เปรียบหลบก่อนได้เปรียบเหรอ นี่อ่ะเอาดิจังหวะนี้แหละนี่อ่ะ โอ้ โอ้โคตรเหนื่อย เหนื่อยโคตร
Whoa, what a rush. I'm glad you were here.
อยากจะบ้าตาย อยากจะบ้าตายซะเหลือเกิน โอเค เอายารักษามา ว่าไงเพื่อน
Do I know you from Mickey Wilkerson? Shit, yeah, of course I know him. What, you owe him money or something?
โอเคได้ อาหารมา
No, it's not like that. This is personal.
เยี่ยมเลย
Whatever you say. You did me a solid back there, so I'll introduce you.
อือฮึ
Are you sure we can trust this guy?
เรามีตังค์เหรอ วะ
Do we have a choice? I'm sure it'll be fine.
Yo, I'm right here, you know.
ซอมบี้มาไว้ด้านหน้า โอเคเคลียร์ได้อยู่ เอาของไปเก็บก่อนนะฮะ แป๊บนึงครับเพื่อนๆเอากดผิด อ่ะโอเคเดี๋ยวเราต้องไปลุยภารกิจต่อนะแต่ว่า เดี๋ยวผมอยากจะแวะหาของก่อนนะผมที่ตึกนี้นะ ก็คงคิดว่าอาจจะมีของดีมีอะไรให้เราสักนิดหนึ่งนะครับผม
Locked up tight.
ต้องกระแทกเข้าทุกตึกเลยเว้ย
So tell me,
ขอหาของก่อน นะ
how do you know Mickey Wilkerson?
โอเคเฮ้ยเฮ้ยหลัง
You mean am I a Wilkerson?
เกือบ ไป
Shit, no. I just work for the family.
แม่งโคตรมืดเลยตรงนี้
Aunt Fee, stop grilling the guy.
หลัง เพื่อน
He's doing us a favor.
จัดการดิ โอ้โหไม่ยอมจัดการมันวะ มีตรงไหนอีก ที่เรายังไม่ได้หา
Looks like nobody else is home.
ตรงไหนวะ ไม่มีแล้วเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เครื่องปริ้นเอกสารเหรอ
I'm one lucky SOB.
น่าจะมีของดีอยู่นะแล้วก็มี part อะไรทุกอย่างไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วจังหวะผมเร็วเกิน มานี่เลย นี่อ่ะไปไปเพื่อน เดี๋ยวเข้า เราต้องกลับบ้าน ขึ้นรถทุกคน ไปไหนวะ ฮัลโหล โอเคขึ้นแล้วนะ แมปมัน mark มั่วว่ะเพื่อนๆทำไม GPS มัน mark มั่วแบบนี้ แบบ mark มั่วมาก ถ้าผมดูจากแผนที่นะมันรู้สึกว่ามัน bug อะ <laughs> มัน bug มากอะ เกิดอะไรขึ้นนี่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปตรงจุดนั้นนะผม โอเคน่าจะต้องเข้าทางนี้นะ วันที่1ผ่านไปนะครับ ไวยังก็โกหก เราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมหลังจากนี้ เราต้องเดินทางให้ดีแล้วผมระมัดระวังด้วย สถานการณ์ตอนนี้คือลำบากลำบาก แต่เราก็ไม่เคยกลัวที่จะรับมือกับมัน ตอนนี้นะฮะ เราจะเข้าไปประชิดมันแล้ว โอเค300กว่าเมตรไม่ไกลนะผมลัดเขาตรงนี้ไป ตรงนี้ก็มีโกดังนะมีแท็กซี่ด้วย1คันนะผม เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ
Getting close now.
อึ๊บอ้อยติด
Cool. Thanks for the help.
Yeah, you might want to save your thanks until after you meet the lady in charge.
เย่
Hey there, Nat.
ไม่ขอ อนุญาตถ่ายรูปหน่อยเว้ย
Is Mickey around? I got somebody here who wants to meet him.
จัดการเลยเพื่อน
What's wrong with you bringing strangers into my home?
See? Told you not to thank me too soon.
ยัง ไง จับมันเลยเพื่อน
Mickey's busy.
จับมัน
You can talk to me, girl.
จับมันดิ แม่งเลย สวยงามว่ะ จะขอแคปรูปหน่อย จะขอแคปรูปหน่อย เกะกะจังวะ ให้เรากดอะไรวะเนี่ย โอเค ขอแคปรูปแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก
Stranger nearby. Stay frosty.
มาแล้ว ครับ
Who are you? Why do you...
Let's just say that about 20 years ago, Mom and Mickey met up at Mount Tanner.
มีประทัดให้เราเก็บ
Is that a fact? I think I might remember your mama. She was quite a little spitfire.
<laughs> วิ่งหาของอย่าง เดียวผมอะ
Careful, that's my sister you're talking about.
Look, Mom died when I was 6.
วิ่งหาของอย่าง
Is it that crazy that I'd want a chance to get to know my dad?
เดียว บ้านหลังนี้ต้องมีกระดาษอะไรไงกระดาษจริงด้วย
Well, I admit most folks have never worked this hard to meet dirtbag.
เอา แล้วงานล่อตีนมาให้เขา ไม่มีของให้เลยเหรอวะ
Let me think on this a little.
โคตร จน
I'll get back to you.
จะรอดู
I guess I've come this far.
เขาจะมอบอะไรให้เรานะ
I can wait,
ห
but not for too long.
น้าที่
Come on, Larice. Let's go home and give this woman time to think over what you've told her.
หรือว่าช่วยกันบ้านวะ
Hey, Larice, come talk to me before you go.
อ่ะฮะ เอาละ
If you're part of the family, then I guess I work for you too. Here's a little something for you.
โอเคจัดไปเพื่อน ได้ของมาด้วยนะ บ้านนี้ก็มืด มืดตึ๊บเลยบ้าน ได้ยามานะผม เดี๋ยวไปเก็บของก่อน ตอนนี้ทุกอย่างคือมืดมาก เอาประทัดไป งั้นเดี๋ยวเรา กลับไปที่ บ้านนะ เหมือนเราต้องบิวอะไรทักอย่างนะ บิว ตอนนี้คือ เราขาดแคลนอะไรบ้าง โอ้ขาดแคลนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราบิวในส่วนของอารมณ์คนในบ้านก่อนแล้วกันนะ ป่ะเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างแบบ ดูมืดตึ๊บไปหมดนะฮะ เดี๋ยวเรากลับบ้านโดยการ mark ก่อนแป๊บนึง mark แป๊บ โอ้โหทำไม mark มันมั่วกันนะ มั่วปะเอาไม่มั่วนะ
Hey,
แค่หาทางออกให้เจอ
are you okay?
Honestly, I don't know.
หาทางออกให้ เจอเป็นจบอุ๊ยจะขึ้น
Hard to believe that I finally met these people.
ทำไม ลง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 เราไม่ ได้ขึ้น
I get it.
เราต้องลงตรงนี้
Relax. You'll figure it out.
โอ้โห map bug ครับผมบอกเลย ไม่ได้เรียกครับผม ดูจากลูกศรตรง map ด้านล่างผมนะ แม่งโคตร bug เลยเพื่อนๆเลย บ้านจริงเราอยู่ตรงที่เรา mark เอาไว้นะ อยู่ตรงนี้นะครับที่เรามาร์กเอาไว้ เอาละ จอดตรงนี้สักหน่อยไหม อยู่แวะสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ขอฟาร์มของแบบอะไรอร่อยๆหน่อยเผื่อจะมีโอ้โหกลับเลย ไม่มีหาเลย ชีวิต มาขึ้นรถขึ้นรถ เพื่อนอยู่บนรถป่าวะ ไม่ เห็นอยู่เลย
I know this is all a lot to process.
อ๋ออยู่
Whatever happens, I'll be
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาละเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ทำการเข้าไปที่บ้านของเรานะซึ่งตอนนี้บ้านของเราก็มืดตึ๊บตื้อเลยนะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ ลำบากลำบน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะทำการ เก็บของก่อน เก็บให้หมดนะฮะของที่เราได้มา มันจะมีของที่ผมอยากจะได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมดู ภารกิจนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไร โอเคมีภารกิจที่ให้เราต้องอัปเดตนะผม แล้วก็ ให้บิวนะผมก็คือ เราต้องบิว เจ้าดี้
Not bad.
โอเค พอเราบิวปุ๊บ นะฮะ ภารกิจก็จะโอเคหน่อย โอเคเดี๋ยวเรารอนะผม ตอนนี้ community เรามีอยู่3คนนะ community เราตอนนี้คือก็ถือว่า น่าจะโอเค
Feral incoming!
แต่เฟโลแม่งมาแล้วชิบหายแล้ว ลบโอ้ย
I gotta rest a sec.
ชิบหายแล้วลบโอ้ยจังหวะไม่ดี ลบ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  ลบไป ลบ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  ลบ
Ah, that's definitely a feral.
อุ้ยเกือบ โดน จังหวะจุ๊บพอดีเป๊ะ เอา
Aim for the head.
นั่นนะนั่นนะ
Found a good place for you to search.
เอาเฮ้ย เฮ้ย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 เพื่อนกู แม่งเลย
I can't believe we found a base as big as this.
ตอนกลางคืนนี่เป็นอะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัว ว่าจะพาตอนเช้าได้นี่คือแบบ
That's fantastic.
ลำบากลำบาก โอเคมี supply มาเกิดอยู่ตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะขับรถไปแล้วกันนะครับ เราจะใช้รถคันสีเหลืองเหมือนเดิม <laughs> สีเหลืองคู่ใจ ช่วยเหลือเราได้แน่นอน เอาล่ะป่ะ เมื่อกี้ไม่น่าเดินไปเลย แต่เดินไปมันก็เจอเฟโรอีกโอ้โหชีวิตนะ โหตรงนี้โคตรเยอะเลยว่ะ โอเค ตรงนี้เนี่ยผมจะมาค้นหาของตรงแคมป์เนี้ยนะฮะ ซึ่งมีของที่ค่อนข้างดีนะเท่าที่ผมเคย ได้สัมผัสมานะผม
Construction's complete. Good job, everyone.
มันอยู่ข้างบนข้างล่างวะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ ตอนนี้คือ ผมกำลังขับรถ อยู่ตรงด้านบนว่ะเพื่อนๆ ผมต้องหาทางขึ้นว่ะ ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ว่ะเพื่อนๆเนี่ย แย่ละเรากลับทางเดิมก็ได้วะ แล้วมันลื่นซะด้วยนะในน้ำ ลื่นจริงลื่นจริงลื่นจัง ดูดิโคตรลื่นอะ มันลื่น หรือว่าผมปรับตัวไม่ได้วะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะจริงๆแบบจริงๆเลยเพื่อนๆก็คงจะเห็นนะ โอเคเดี๋ยวผมจะ ทำการกลับไปที่เดิมก่อนนะ หาทางขึ้นก่อน ไม่งั้นไม่ไหวเขาเจอรถตรงนี้คันด้วยวะ สีม่วง ขึ้นได้ปะวะ ทำไมรถมันเยอะจังวะแถวนี้ เอ้าผิดทาง โอเคโอเคมีรถตรงด้านล่างด้วยนะสีม่วง น่าสนใจ แต่ก็ดีนะคือผมไม่ได้เล่นโปรเหมือนสมัยก่อนแล้วคือแบบเล่นเก่งอะไรเงี้ย เพราะว่าผมหยุดเล่นเกมนี้ไปก็น่าจะโอ้โหน่าจะเดือนหนึ่งได้แล้วมั้งนะแล้วทีนี้ผมไปเสพเกมอื่นแทนฮะ มันเลยทำให้ผม รู้สึกว่า skill ตัวเองมัน drop ลงจริงๆนะผม การขับรถการใช้ชีวิต การทำอะไรเงี้ย
Gotta be lying around here somewhere.
มันต้องเล่นหลายๆต้องเล่นบ่อยๆนะครับ รู้สึกว่ามันหายไปนะผม skill play บางอย่าง ลงไป
I can't keep this up.
แต่ผมก็คิดว่าน่าจะจำพอได้อยู่
Well, it's not much.
โอเค อยากได้กระเป๋าอะกระเป๋าเบอร์ที่มันใหญ่กว่านี้
Finally, we caught a break.
โอเคกระสุนนะครับผมแล้วก็
Still a few brainless roaming about.
ยาวิ่งขนาด เล็ก ยารี stamina เฮ้ยหลังอุ้ยเกือบไปนี่อ่ะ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  เกือบไป เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้ ข้างบนตัน แหวกแม่งเลยครับผม โอเคเดี๋ยวขอเข้าไปค้นหาตรงนี้หน่อย ดูที่ว่ามันจะมีเหล็ก อ๋อน่าจะมีเหล็กนะตรงนี้ อุ้ยชิบหายละ ลั่นเลย
So that's our exit cue, right?
โอเคกระสุน หลบอุ้ยเยอะหมาเยอะเลย หลบไปหลบโอ้โหไม่ทัน หลบจังหวะโอ้โหกดหลบไม่ทันจังหวะ ลุงนี้นะผมน่าจะใช้จังหวะ แดชของในเกมนะ เอาไปเด็ เก็บของไป ลบอุ้ยไม่ทันละ มันจะมีจังหวะแดชในเกมอยู่นะผม เราต้องกดให้แม่นยำนะฮะ โอเคได้ของมา ถือว่าซอมบี้ตีเราเข้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
This might be useful.
ได้เหล็กมาด้วยนะครับตอนนี้ ป่ะนี้เราก็เดี๋ยวเราก็กลับบ้านนะผม ตาม GPS ของเราไป ไหนวะ ตรงนั้นนะ รู้สึกว่ามี GPS มั่งบั๊กด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา น่าจะดีขึ้นตอนเรารีเกมนะผม ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าเอาของไปเก็บนะครับ มันมีรถตรงด้านล่างด้วยแหละอยากจะเดินลงไปเอานะแต่ผมคิดว่าอย่าไปเอาตอนเช้าๆดีกว่า ถ้าไปเอาตอนนี้ผมตายแน่ๆเลยว่ะ เฟโลหรืออะไรเนี่ยมันเยอะมาก โอเคได้กระสุนมาตามคำขอเลยนะ
Here we go. Nothing exciting, but it's useful.
เอาน้ำมันไปด้วยกว่า ลองเสี่ยงไหมเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเอายาดูดิ ข้างในน่าจะมียาวิ่งนะผมให้เรา
It feels wrong to have all that empty space just sitting there.
เอายาวิ่งอันนี้ไปแล้วกันนะฮะแล้วก็ เอาไปขวดไปหนึ่งอันนะครับ เผื่อจะช่วยเราได้ เราจะวิ่งตรงไปตรงด้านล่างนะครับตรงนี้มันจะมีรถอยู่น้ำมันไม่มีนะ พอดีเลย อย่างที่ผมเตรียมเอาไว้เลย แต่ก็ต้องระวังพวกเฟโลนะ ซอมบี้ทั้งหลาย
Getting low on that.
โอเค มันซอมบี้มันจะวิ่งมาเกาะเราเนี่ย ซอมบี้พวกนี้มันฉลาด นะครับ ตรงนี้ปะ ไม่ใช่เว้ย ตรงนี้มีของให้เราเก็บอยู่ แล้วมากันพรึบเลย ลงไปมาเนี่ย มีของให้เราเก็บบานเลยวะ กระเป๋าแจ่มเลย นี่แหละที่เราต้องการ โอเค มันมีรถอยู่ด้านล่างนี่ใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้ โอเคเดินไป ค่อยๆเดิน ด้านล่างนะผม ตรงที่เราเห็นนะ โอเคโอ้โหซอมบี้ เฮ้ยลังโอ้โห
Better be careful.
แม่งเอ้
Catching the plague would really cramp my style.
ย โดนเต็มๆเลย รอ โอ้ย่องเบาไม่ได้ว่ะตัวนี้ โอเค แม่งเอ้ยทำไมวะ จังหวะเข้าทำไม่ได้เรื่องครับผม skill play ผมต้องเรียนรู้อีกนานเลยวะ ต้องกอบกู้คืนโดยด่วนเอ้า เสือกมีน้ำมัน อ๋อผมไปแท็กคันหลังโอ้ คันหลังมันไม่มีน้ำมัน
Time to gear up or get out.
กล่องซ่อม
Not gonna fit.
ชิบหายละ ชิบหายละ
Fuck, it's still kicking.
แล้วไปยืนเฉยทำไมวะ นี่อ่ะนี่อ่ะ ลงไป นี่อ่ะ ลงไปอุ้ยนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ โอ้โห โคตรเหนื่อย โอเคเก็บของไปให้หมด กล่องซ่อม แล้วก็เดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะฮะไม่อยู่แล้วครับ กลับบ้านกันดีกว่า ได้รถใหม่ๆมาคันหนึ่งจำ ถือว่าจำแมวมาก ต้องไปอ้อม อุ้ย พี่จัง มาทำอะไรแถวนี้ครับพี่ ชิบหายละ ลูกพี่ใหญ่ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ
Rest up. You getting blood plague doesn't help anyone.
เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเรามาลุยกันใหม่นะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะขออนุญาตไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับอาจจะมืดหน่อยเนาะ แล้วเจอกันครับ